สำหรับใครที่เดินอยู่รอบๆงานนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี element ต่างๆเนี่ยนะครับ จากเพลงนี้แอบใบ้นิดนึงว่าจากเพลงต่อๆไปของปันซ่อนอยู่ในนี้ด้วย โอเคไหมครับทุกคน ก็มาหลังใหม่ต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ แต่เขาไม่บอกนะว่าตรงไหนต้องแอบไปหาเองนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่เข้ามาเดินอยู่ในงานแล้วนะครับ รบกวนจริงๆนะครับ อยากจะถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียนะครับ ติดแฮชแท็กให้เราหน่อยนะครับ นั่นก็คือ PUN_therapist นะครับ แล้วก็ PUN the therapist exhibition นั่นเองครับผมทีม Indie Pop R&B อายุเท่าไหร่ครับรู้ไหมครับ 19 ปีเท่านั้นเองนะครับ เริ่มเป็นที่รู้จักนะครับ จากการที่เข้าอยู่ในทีมยาครูนะครับ แล้วก็เริ่มมีผลงาน featuring มาเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยก็มีผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเอง มีเพลง Muse แล้วก็อีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือเพลง Kryptonite ถูกต้องครับผม ณ ตอนนี้ Kryptonite กี่วิวใน YouTube ทราบไหมครับ 80 โอ้โห เก่งมาก ทุกคนทำการบ้านกันดีมาก เอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เอาแล้วเพลง Muse กี่ล้านวิวครับ 19 ล้านวิวครับ สุดยอดครับร้อยอยากเจอเจ้าของงานหรือยังครับ เอาส่งเสียงให้น้องปันหน่อยแล้ว สวัสดีครับ เอาอีก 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 โอ้โห อ่ะ หายใจลึกๆก่อนหายใจลึกๆก่อน น้องปันครับสวัสดีทุกๆคนหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมปันนะครับจาก Universal Music นะครับ สวัสดีครับ
อีกหน่อยก็จะชินปากมากกว่านี้นะครับผมอ่ะเมื่อกี้ MV จบไปเรียบร้อย ถามความรู้สึกก่อนเลยรู้สึกไงบ้าง
โห เมื่อกี้ ผม เต้นอยู่ข้างหลังเวทีนะครับ ไม่รู้ว่าใครเห็นหรือเปล่า แต่ว่า รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ มันเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะที่สำคัญกับชีวิตผมมากๆเลย
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า คิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบกัน
นี่อ่ะปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับวันนี้ chapter ใหม่ของน้องปันนะครับ อ่ะพิเศษมากๆครับก็ได้ชม MV ไปพร้อมกันเรียบร้อยให้ปันเล่าถึง MV นี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับ MV นี้เนี่ย หลังจากเห็นว่าผมจะเป็นคนบ้าเนาะ MV ที่แล้ว เป็นบาดเจ็บไร่ข้าวโพด MV นี้เป็นคนบ้า MV ต่อไปผมน่าจะ ตายแล้ว <laughs> ครับ
ไม่ยังไม่ตายยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะ
ก็ MV นี้เนี่ยคือจะเล่าว่า เหมือน เป็นคนไข้ในโรงพยาบาลเนาะที่
ครับ
ต้องการ สายจากการบำบัดของหมอนะครับ
การบำบัด ครับ
ซึ่งผมเอามา relate กับ ความรักเนาะซึ่ง มันมีช่วงหนึ่งที่สองสามเดือนที่ผ่านมาที่ ผมหายไปจากการปล่อยเพลงเนาะแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงกับอีกก้าวหนึ่งของชีวิตดีอะไรเงี้ยเราก็เลย ตอนนั้นยอมรับว่าฟุ้งซ่านมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรารู้สึก แบบเคว้งคว้างอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราพูดถึงคนคนหนึ่งที่เราโทรหาเขาอะไรเงี้ยเรา ให้เขาแบบเป็น safe zone ของเราอะไรเงี้ยมันคงจะดีมากๆเลย
ครับ
ใช่ครับ ก็คนคนนั้นก็คือจริงๆแล้วก็คืออยู่ใน MV ที่ผมโทรไปแล้วคือเขาไม่รับสาย
ครับ
ใช่
แล้ววันนี้ safe zone ของปันนี่มีเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วนะครับปันรู้ไหมครับ
ครับผมก็
อยู่ตรงไหนครับ safe zone ของปันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับ
เออ
ก็ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ผมก็ได้รับ DM จากแฟนคลับหลายๆคนเนาะที่ DM เข้ามาบอกว่า ชื่นชอบผลงานเพลงของผมมาก แล้วก็ อยากให้ทำเพลงดีๆ แบบนี้ต่อไปเนาะแล้วเพลงของผมก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งแรง inspire ที่ทำให้เขาแบบว่าอยากมีชีวิตต่อหรืออะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ดีสำหรับผมมากๆเลย แล้วก็ มันทำให้ผมรู้สึกได้ว่าเพลงของผมมันเป็น ผมเหมือนเป็น therapist ของทุกคนจริงๆ ใช่
ครับ
แล้วก็ ในกลับกันก็คือช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนาะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ให้กำลังใจเราเหมือนกันในการทำเพลงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยอยากบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนก็เป็น therapist ให้กับผมเหมือนกัน ก็เลยปล่อยเพลงนี้ออกมา
โอ้โหส่งเสียงซะหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ขอบคุณครับ
นี่ ดีจังเลยฮะรู้สึกเหมือนแบบมีการแลกเปลี่ยนพลังงานที่ดีนะครับ ในการ เป็นคนป่วยแต่สุดท้ายก็เป็นคนรักษาด้วยภายในตัว
ใช่ใช่ ใช่ใช่เหมือนแบบว่าผมรักษาทุกคนมาเยอะแล้วไงวันนี้อยากให้ทุกคนมารักษาผมบ้าง
ครับ อ๋อ อ้อนหนักเลยอะ <laughs> เออน่ารักน่ารักแม่ทุกคน
ไม่ได้นะอันนี้พูดว่าน่ารักนี่คือทีมงานมองตาเขม็งแล้วนะ
เออเอออ่ะพูดถึงซิงเกิลใหม่หน่อยครับ Therapist เนี่ยครับเขียนเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเพลงนี้ผมเขียนเองทั้งหมดแล้วก็เนื้อร้องทำนองครับแล้วก็มี arrange ด้วยแล้วก็ แต่ว่า part produce เนี่ยเราจะให้เป็นพี่ไฮไม่รู้ว่าวันนี้มาหรือเปล่าพี่ไฮซิโลจีเป็น พี่ๆแก๊งยาวของผมเองนะครับ
ครับ
ช่วย produce ด้วย
อ่าโอเคพอใจไหมกับเพลงนี้พอแบบออกมา MV ออกมาเรียบร้อยชอบไหม
ชอบมากๆครับ
นี่
วันนี้พี่แมงโตไม่มาเนาะพี่แมงโตทำ MV สวยมากนะครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าอยากขอบคุณทีมยับนะครับทีมพี่แมงโตด้วยที่ทำ MV ออกมาดีมากๆเลย
อ่าโอเคครับผมอ่ะพูดถึงงานนี้หน่อยครับปันฮะก็คือจริงๆแล้วปันเป็นคนชอบ art หรือเปล่าครับเลยทำงานนี้ออกมาเป็น Art Exhibition ครับ
ใช่ครับคือปกติผมก็ถ้าแบบวันว่างๆอะไรเงี้ยผมก็จะไปเดินหอศิลป์ไปเดินอย่างล่าสุดผมก็ไปงานแวนโกะมาก็ไปดู
City
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว
River City ใช่ไหม
งานศิลปะมันทำให้ เรารู้สึกว่า เออ มันต้องมีอ่ะเพราะว่าเรามันจะลงใจเราอะไรหลายๆอย่างใช่ครับก็เลยคิดว่าถ้าทำซิงเกิลมาก็อยากจะให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศได้แบบว่า
ครับ
เสพงานผลงานศิลปะจริงๆใช่ครับ
ครับผม ปกติเนี่ยปันไปเดิน River City รู้สึกยังไงบ้างวันเนี้ยกลายเป็น Art Exhibition ของตัวเองที่สยามพารากอนเลยนะ
ครับ ก็ รู้สึกตอนแรกงงนิดนึงครับงงว่าแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากแล้วแบบพี่ๆทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็เรารู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยแบบ จากผมทำเพลงอ่ะแบบ
อ่า
อยู่ในห้องคนเดียวแบบว่า ไม่ได้มี อะไรใหญ่โตขนาดเนี้ยสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าเฮ้ย ทุกคนทำเพื่อเรา support เราจริงๆแล้วก็ทำให้มันเป็น art ขึ้นมาจริงๆใช่ที่เรามอง
อืมนะครับ งานนี้ปันมีส่วนร่วมไปทำตรงไหนบ้างครับ
ครับก็ ก็จริงๆแล้ว ผลงานในนี้ทั้งหมดก็ ต้องผ่านแอปพูฟจากผมทั้งหมดนะครับ ก็ จะมี ผลงาน ขอบคุณมากครับพี่ออฟ
ครับ
ส่งเสียงให้พี่ออฟด้วย พี่ออฟเป็นคนช่วยผมแล้วก็ทีมงานช่วยกันในนี้นะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะเป็นผลงานเพลงในปีนี้ ทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็น Easter egg นิดนึงอยากให้ทุกคนศึกษาลองแบบว่าลองเดินสำรวจดูผมคิดว่า มันน่าจะ บอกใบ้อะไรทุกคนได้ไม่มากก็น้อยสำหรับผลงานปีนี้
จริงเหรอครับ ใบ้กว่านี้ได้ไหมอ่ะเขาอยากรู้กันอ่ะ
ถ้าใบ้กว่านี้ ก็คงต้อง
ต้องบอกแล้วล่ะครับ
บอกแล้วแหละ <laughs> ต้องบอกแล้วแหละเพราะว่ารูปเต็มเลย
นะครับอ่ะอย่างน้อยเนี่ยเมื่อกี้แอบเห็นมาว่าใน MV ก็จะมี element บางอย่าง ที่อยู่ในห้องนี้ส่วนอะไรที่ไม่ได้อยู่ใน MV ก็อาจจะไปอยู่ในเพลงใหม่หรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้
โอ้โห
<laughs> ผมไม่รู้
โอเคอ่ะนะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับผมแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเก่งครับเก่งกว่าผมแน่นะฮะ
เก่งแน่นอนอย่างล่าสุดผมออกโลโก้ไปอ่ะ ผมแบบเห็นมีคนส่งมาให้ดูบอกว่าทุกคนตีความไปกันใหญ่โตเลยจริงๆมันก็แค่โลโก้ทุกคน
นะอ่ะโอเคพูดถึงรูปภาพ Art Exhibition ไปแล้วมาพูดถึงของเพลงนี้ดีกว่า THERAPIST นะครับที่เป็นรูปหน้าปกของเพลงนี้ที่เป็นรูปโทรศัพท์ สีขาวดำ แล้วก็มีรูปปันอยู่ในโทรศัพท์เนี้ยฮะมีนัยยะยังไงบ้าง
ครับ สำหรับเพลง THERAPIST เนาะครับก็พูดถึงว่าเราโทรไปหาคนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับที่พึ่งทางใจของเรา ซึ่ง ใน artwork เนี่ยก็จะเหมือนเป็นสายเรียกเข้าของโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่กำลังโทรมาบอกว่าเฮ้ย ปันกำลังโทรมานะเหมือนว่าปันกำลังมองเห็นคุณเป็น therapist อยู่ตอนนี้อยากให้คุณรับสายตอนนี้หรือถ้าคุณจะไม่รับสายก็ได้
ครับ
แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องรับสายผมอยู่แล้วแหละ
รับไหมครับทุกคน
ครับครับ ครับครับครับ
ถ้าปันโทรมาตอนตี 5รับไหมครับ
รับไหมครับ รับไหม รับเลยเหรอ
ตื่นมารับเถอะ
ตีห้าก็รับนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดขอยืมตังค์ขอยืมได้ไหมฮะ ได้เหรอ
ครับถ้าเกิดโทรมาตอนตี 5แล้วขอยืมตังค์อีกนี่จะโกรธไหมครับ เอาไม่โกรธเลยเหรอฮะ น่ารักจังเลยเอาถ้ายืมจริงๆยืมสักเท่าไหร่ดีพี่คนนี้เขาบอกไม่โกรธ
มีเท่าไหร่ครับพี่
นะ นะ ปันอยากยืมเท่าไหร่อ่ะ
ก็ทั้งหมดนี้มัน ผมไม่มีเหลือเลยอ่ะสักบาทเดียวขอแบบขออยู่ยาวๆทั้งชีวิตได้ไหมครับ
ครับ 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 คือถามแบบไม่คิดคนให้เขาให้แบบไม่คิดไงปัน
ได้เลยเดี๋ ยวผมส่งเลขบัญชีไปขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะเอาของผมไว้ก็ได้ผมจำได้นะครับ <laughs> รอเล่นครับอ่ะโอเค อ่ะอย่าลืมบอกทุกคนไปครับว่าดู MV ไปแล้วปันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วอยากดูโชว์สดๆจากน้องปันไหมครับ อยากใช่ไหมครับโอเคอดใจแป๊บหนึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ได้ดูแน่นอนนะครับอ่ะ
ผมเกือบร้องเลย
<laughs> นะครับอ่ะให้ปันเล่านิดนึงครับกับบ้านหลังใหม่ Universal Music Thailand ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอยากขอบคุณใครตอนนี้โอกาสมาแล้วนะ
จริงๆ ผมอยากขอบคุณ พี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะครับที่ ทำงานกันอย่างตั้งใจมากๆผมอยู่ในทุกขั้นตอน process แล้วผมรู้สึกดีใจมากๆที่ผมได้มาอยู่กับค่ายที่ พี่ๆเห็นผมขนาดนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่า ก้าวไกลแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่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 
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาทำไมนะครับ
ใช่ใช่ดูแบบมีอนาคตมีอนาคต
ครับ ไม่ต้องถ้าพูดแบบนั้นนะปกติเนี่ยปันเป็นคนเดินแบบอย่างนี้ครับ
ใช่ครับอย่างนี้
อย่างนี้ครับแบบนี้ก็พอแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห ล่อแหลมเหลือเกิน นะครับ ไม่ได้ทำเพื่อใครใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำเพื่อใครครับแต่ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับทุกคนใช่
ครับผม 14 พฤษภาคมนี้นะครับ
ครับผม
โอเคฮะอยากกาเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างนี้เป็นบัตรเสียนะครับทุกคนนะฮะนึกถึงหน้าปันไม่ได้โอเคตอนนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วที่จะดูโชว์สดๆจากน้องปันใช่ไหมครับพร้อมไหมครับทุกคน ยังไม่ดังพอครับขออีกทีพร้อมไหมครับทุกคน เอาส่งเสียงดังๆให้น้องปันหน่อยเลย
ขอเสียงให้พี่มือคีย์บอร์ดของเราด้วยนะครับพี่อาร์มสอน จะทำให้ฉันรู้สึกดีเท่าเธอแค่อยากบอกว่าเธอทำให้ฉันอยากจะ ฉันไม่ชอบที่เป็นแบบนี้แต่มันก็ยากที่หยุดความคิด Every time I feel like ทำให้เธอได้ไหม I'ma need you with me ฉันให้กันได้ไหมว่า you ain't never gonna leave me ฉันเองจะ keep it เพียงแค่เธอไม่ give it Stay in my life and to be my therapist ตอนนี้ฉันต้องการเธอเหลือเกินฉันยังต้องการ every night you may feel แต่ทำไมฉัน feel like I go feeling right you know what แต่มันก็มีแค่เธอที่จะ do me อย่าเพิ่งหายไปไหนฉันกำลังจะ call right now let's go I'ma need you with me ความทนได้พิเศษ ช่วงเวลานี้ตอนนี้ฉันต้องการเธอ แต่ว่าเธอก็หายมันก็เล่นซ่อนแอบอย่าเลย don't do me like that like that เธอก็รู้ว่า ไม่มีใครจะทำให้ฉันรู้สึกดีเท่าเธอ อยากบอกว่าเธอทำให้ฉันอยากจะ live ดี ขอบคุณครับ
ส่งเสียงน้องปันหน่อยแล้ว โอ้โห ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ Therapist นั่นเองจากน้องปันนะครับกับบ้านหลังใหม่ Universal Music Thailand นั่นเองนะครับเอาล่ะทุกคนไหนๆทุกคนก็มาแล้วนะครับน้องปันอยากถ่ายรูปพร้อมกับทุกคนหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับเอาทีมงานเปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมฮะ เอาเปิดแล้วนะฮะนี่ครับเปิดแล้วถ่ายทางนี้นี่เปิดแล้วเหรอฮะ ครับผมช่างกล้องฮะน้องปันหันหลังหน่อยครับขยับเข้ามาได้นะครับว่าใครกลัวโดนบังก็สูงๆได้นะครับทุกคนครับ
อันนี้เห็น
ครับไม่เห็นทุกคนเลยนะพี่นะ โอเคครับ